สวัสดีมากับคลิปที่สองนะครับ อาจจะดูรีบๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปข้างนอกต่อนะครับ ว่าจะไม่อ่านแล้วเดี๋ยว แต่มีเวลาเหลืออยู่พักหนึ่งน่าจะเวลาพอแล้วเดี๋ยว ตัดและ render ไว้นะครับ กลับมาก็น่าจะได้ลงพอดีนะครับ ประมาณทุ่มไม่ถึงทุ่มไม่เกินทุ่มครึ่งนะครับประมาณนั้น ก็ ไม่มีนะครับไปรับชมรับฟังคลิปเลยดีกว่าครับไป The Wizard World โลกแห่งพ่อมด ตอนที่หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าหลงทางสอง ที่จริงแล้วแองเจเล่ไม่ได้ห่วงเรื่องสายเลือดของเอลฟ์ไม้ เขาต้องการทราบว่าการประสานของสายเลือดจะสร้างความเสียหายต่อยีนของเขาถาวรหรือไม่ นอกจากนี้ถ้ายีนของเขาได้รับความเสียหาย พันธุกรรมของเขาจะถูกทำลาย และจะส่งผลให้เกิดเรื่องร้ายแรง ถ้ามันเกิดขึ้นเขาก็จะไม่สามารถฟื้นตัวจากความเสียหาย ได้ในฐานะที่เป็นพ่อมดขั้นแก๊ส มีวิธีเดียวที่จะรักษายีนที่เสียหายก็คือการเปลี่ยนร่างกาย กายภาพ ของเขาเป็นพลังงานบริสุทธิ์ อย่างไรก็ตามสิ่งนี้สามารถทำได้เพียงพ่อมดขั้นของเหลวเท่านั้น ซีโร่พยายามหยุดสายเลือดทั้งสองจากการประสานกัน แทรกรังสีเข้าไปในอนุภาคพลังงานจากสายเลือดฮาร์ปี้ยักษ์ พลังงานรังสีอาจช่วยได้ แองเจเล่สั่งชิป ข้าต้องหาหนทางในการขับเลือดฮาร์ปี้ออกจากร่างกายของข้า แองเจเล่เริ่มคิดขณะที่ขมวดคิ้ว มันมีเทคนิคหนึ่งที่ข้าอ่านในหนังสือ ข้าอาจจะเอารากของตราออกจาก ระบบประสาทของข้าโดยการทำศัลยกรรมมือของข้า แต่ข้าต้องการข้อมูลเพิ่ม อย่างไรก็ตามการทดลองทางวิทยาศาสตร์ ขอโทษนะครับ การทดลองทางชีววิทยา เป็นสิ่งต้องห้ามในดินแดนของพ่อมด แสง และการทำบนร่างกายของมนุษย์ที่มีชีวิตแทบจะเป็นไปไม่ได้ ก็ประมาณการทดลองมนุษย์นะครับ องค์กรขนาดใหญ่ ส่วนใหญ่ยังมีห้องทดลอง ลับที่เคยใช้ในการผ่าตัดนี้ แต่ไม่มีใครเผยแพร่ข้อมูลเหล่านี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการทดลองที่เกี่ยวกับการศัลยกรรมมนุษย์ที่มีชีวิตรวมถึงกึ่งมนุษย์ พวกเขาจะพิจารณา พวกเขาจะพิจารณาว่าเป็นสิ่งชั่วร้ายของพ่อมดแสง มีเพียงพ่อมดมืดที่พยายามจับสิ่งมีชีวิตในดินแดนของตนเอง อย่างไรก็ตาม ถ้าเขาเข้าไปใกล้ดินแดนของพ่อมดแสง เขาก็อาจจะถูกตามล่า ชิปเริ่มดูดซับพลังงาน แห่งความตายเชิงลบ จากร่างกายของแองเจเล่และจะใช้มันบนรากของตราในภายหลัง มีอานุภาพพลังงานหลายประเภทเก็บอยู่ในร่างกายของแองเจเล่ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นอานุภาพพลังงานลมและไฟ สนามพลังของเขาจากคาถาพิเศษได้รับการสนับสนุนโดยอานุภาพพลังงานสองประเภทนี้ อานุภาพพลังงานแห่งความตายจะทำความเสียหายอวัยวะของเขาเมื่อเวลาผ่านไป ดังนั้นเขาจึงเก็บมันไว้ในจำนวนขั้นต่ำในร่างกายของเขา มันดูเหมือนว่าจำนวนของอานุภาพพลังงานแห่งความตายที่ชิปต้องการมันมากกว่าที่เขามี แองเจเล่ทำสมาธิ และพยายามดูอานุภาพพลังแห่งความตายเพิ่มจากสภาพแวดล้อม หลังจากผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมง เขาก็ลืมตา มันคืออานุภาพพลังงานแห่งความตาย สามสิบ หน่วย มันควรจะพอสำหรับสิบวัน น่าเศร้าที่ข้าไม่มีพลังงานเก็บไว้ในชิปเมื่อพยายามหยุดอานุภาพพลังงานที่รุกราน ตอนนี้ไม่มีคาถาไฟเล็กแบบใช้ทันที นี่คือข้าสิ่งที่ดีคือข้ายังมีระเบิดหัวใจเหลืออยู่ หลังจากต่อสู้ในซากปรักหักพัง แองเจเล่ก็สังเกตว่าเขาพึ่งพาอาวุธเวทมากเกินไป และเขาแทบจะไม่สามารถร่ายคาถาใดๆได้ระหว่างต่อการต่อสู้ที่รุนแรง ระเบิดหัวใจและตามีข้อจำกัด ดังนั้นเขาจึงต้องใช้อย่างชาญฉลาด ชาญฉลาด ตราต้องเปิดใช้งานซึ่งมันใช้เวลาประมาณหนึ่งวินาที ผ่านตรงข้ามฝ่ายตรงข้ามของเขาจะใช้เวลานี้เพื่อตอบโต้ ส่วนระเบิดหัวใจฝ่ายตรงข้ามของเขาจะตระหนักได้ว่าเขาจะใช้ระเบิด แล้วพวกเขาก็จะหลบการโจมตีอย่างง่ายดายโดยการเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ของพวกเขา เคอร์แมนได้ประเมินพลังระเบิดของแองเจเล่ต่ำเกินไป คิดว่าค่าสถานะสูงของเขาอาจลดความเสียหายให้น้อยที่สุดได้ ระเบิดหัวใจปกติมีพลังงาน ยี่สิบถึงสามสิบ หน่วย และจะไม่เกิดความเสียหายใดๆกับร่างกายของเคอร์แมน เขาอาจจะรู้สึกเจ็บไม่กี่วินาที แต่ความอึดที่สูงของเขาจะช่วยฟื้นฟูอย่างรวดเร็ว อย่างไรก็ตาม ระเบิดหัวใจที่แองเจเล่มีพลังมากกว่า ห้าสิบ หน่วย เคอร์แมนใช้งานพลังต้องสาปที่เก็บไว้ในดาบเพื่อป้องกันระเบิด แต่ค่าสถานะของเขาก็ลดลงอย่างมาก เขาหลบระเบิดลูกต่อไปไม่พ้น และตายในร่าง ในการโจมตีครั้งสุดท้ายของแองเจเล่ แม้แองเจเล่รู้ว่าแผนเช่นนี้อาจได้ผลเพียงพ่อมดสู้ระยะใกล้แบบเคอร์แมน พ่อมดมืดที่รู้วิธีต่อสู้ระยะไกลสามารถทำลายเขาได้อย่างง่ายดาย และพวกเขาอาจจะมีวิธีหลายวิธีในการรับมือกับระเบิดมากกว่าเคอร์แมน นอกจากนี้เขายังรู้ด้วยว่าพ่อมดที่แข็งแกร่งที่เชี่ยวชาญคาถาป้องกัน มีชื่อว่าค่าสถานะสะท้อนกลับ แองเจเล่สามารถควบคุมได้เพียงสถานที่และระเบิด ดังนั้นหากระเบิดสถาสะท้อนกลับเขาเข้ามาหาเขาก็จะได้รับความเสียหายจำนวนมาก ก็ประมาณ Mirror Force ครับ สะท้อนกลับอ่าการต่อสู้กับพ่อมดแสงทั่วไปอาจจะช่วยแต่ในโลกพ่อมดมืด แองเจเล่ต้องหาหนทางเสริมสร้างทักษะการต่อสู้ของเขา พ่อมดที่เก่งหลายอย่างจะช่วยทำให้มีโอกาสรอดในการต่อสู้มากขึ้น ฝ่ายตรงข้ามจะไม่รู้การโจมตีต่อไปจะมาจากไหน นอกจากนี้สำหรับพ่อมดที่อยู่ขั้นเดียวกับพวกเขา ต้องระมัดระวังกับทางเลือกที่เขาจะทำระหว่างการต่อสู้ แต่เมื่อพ่อมดขั้นคริสตัลพยายามฆ่าพ่อมดขั้นแก๊ส มันเป็นเรื่องง่าย พวกเขาเพียงแค่กดดันพ่อมดขั้นต่ำกว่าด้วยคลื่นพลังจิตที่รุนแรงของพวกเขา พ่อมดขั้นแก๊สต้องฝืนใช้สนามพลังเพื่อร่ายคาถาภายใต้สถานการณ์เช่นนี้ ตัดฉากนะครับ เรือได้ผ่านหมอกมาสามวัน แต่ไม่มีเมลิซ่าที่ชี้ทิศทางให้พวกเขา มันก็เป็นเรื่องยากที่จะพบเส้นทางที่ถูกต้องไปยังดินแผ่นดิน มีน้ำและอาหารเพียงพอบนเรือ แต่แองเจเล่ไม่มีเงื่อนงำว่าพวกเขาจะต้องมุ่งหน้าไปทางไหน มันเป็นช่อง มันเป็นช่วงเช้าและท้องฟ้าก็ยังมืด แองเจเล่ตื่นขึ้นมาและออกจากห้อง เขาเริ่มสแกนดินแดนใกล้ๆ โดยใช้ชิปบนดาดฟ้าทำให้เขา เขาทำแบบนี้มาหลายวัน ผู้ติดตามสองคนได้ฟื้นฟูแล้ว พวกเขาสวมชุดเกราะหนัง และลิซาเบธคุยกับพวกเขาเสียงเบา มันดูเหมือนว่าลิซาเบธถามคำถามพวกเขาเรื่องอะไรบางอย่าง แองเจเล่เดินไปทางทั้งสามคนอย่างช้าๆ เกิดอะไรขึ้น มีข่าวอะไรไหม เขาถาม ลิซาเบธได้ยินคำพูดของแองเจเล่และพยักหน้า ข้าได้ถามภูมิหลังของอินเฟนต์แต่เขาจ้างผู้ชายคนนี้มาจากพ่อมดคนอื่น และชายคนนี้ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับภูมิหลังของเขา แองเจเล่ยกคิ้ว เขาหันกลับไปที่แกรนด์อัศวินทั้งสองคนด้านข้าง ชายคนนี้มีหน้าเคร่งเครียด ผมและดวงตาของเขาเป็นสีดำ ชายข้างหลังมีผมยุ่งสีขาว เขาดูแก่และมีเคราแพะที่คางของเขา ท่านกรีน ชื่อของข้าอ๋อชื่อของข้าคือกิล และข้าถูกจ้างโดยท่านอินเฟนต์ข้าเป็นผู้ติดตามของพ่อมดเกรช ชายชราพูดอย่างสุภาพ ชายข้างหน้าก้มหน้าและแนะนำตัวด้วยเช่นกัน ท่านกรีน ชื่อของข้าคือลิเวน ข้าเป็นผู้ติดตามของท่านลิซาเบธ ไปพักผ่อนเถอะ เรามีเรื่องที่จะคุยกัน แกรนอัศวินทั้งสอง วางกำปั้นไว้ข้างขวา เหนือหน้าอกซ้ายและโค้งให้พ่อมดทั้งสอง นี่เป็นวิธีที่พวกเขาแสดงความเคารพและความจริงใจต่อคนที่เขารับใช้ ข้าจะพยายามจับปลา เสบียงอาหารเสบียงอาหารของเรากำลังน้อยลง กริวผมขออ่านกิวไปเลยนะกัน มันก็มันอ่านว่ากิวผมจะไม่กระดกลิ้นอะไรมากนะ กิวพูดเสียงเบา ไปเถอะ ลิซาเบธพยักหน้า แองเจเล่เดินไปหาลิซาเบธและวางมือไว้บนราวหลังจากที่ผู้ติดตามสองคนจากไป ทะเลดูมืดภายใต้ท้องฟ้าสีเทา เขาสงสัยว่าพายุกำลังจะมา ข้าไม่รู้ว่าเราจะใช้เวลาบนเรือนานแค่ไหน ลิซาเบธพูดอย่างใจเย็น เสียงของเธอเบา ฟังดูเหมือนว่าเธอกำลังพูดกับตัวเอง ข้าไม่เคยรู้มาก่อนว่าภารกิจนี้จะอันตรายมากแค่ไหน ข้าเคยอ่านเรื่องคำสาปของแกรนแห่งเวลา ข่าวลือมันฟังดูน่ากลัว แต่ข้าไม่ได้จริงจังกับมันมาก ข้าคิดว่าข้าสามารถเข้าไปในซากปรักหักพัง และหาสิ่งที่ข้าต้องการได้ ซากปรักหักพังทั้งหมดมันอันตรายเช่นนี้ไหม มันเป็นประสบการณ์ที่ไม่น่าประทับใจเท่าไหร่ แองเจเล่พึมพำ มันเป็นครั้งที่สองที่ข้าสำรวจสถานที่ลึกลับเช่นนี้ และครั้งที่แล้ว มันก็ไม่ได้จบดีเช่นกัน ข้าเกือบตาย ไม่ใช่พลังทั้งหมด แต่มันมีโอกาสสูง สิ่งที่ดึงดูดพ่อมด เป็นสมบัติและวัสดุหายากที่ทิ้งไว้ในซากปรักหักพังโบราณ ถ้าการสำรวจประสบความสำเร็จ รางวัลก็ไม่น่าเชื่อ ข้าควรจะทำวิจัยเพิ่มเรื่องซากปรักหักพัง เมื่อข้า แต่เมื่อข้าไม่พบทรัพยากร ข้าต้องการที่อื่น ข้าต้องหาโอกาส ลิซาเบธตอบเสียงเบา มันค่อนข้างน่าสนใจ แองเจเล่ยิ้ม ครั้งที่แล้วข้ารอดชีวิตพร้อมกับแม่มดฝึกหัด และครั้งนี้มันก็เป็นแม่มดเช่นกัน และผู้ติดตามสองคน พวกเขารอดจากภารกิจด้วยเช่นกัน ลิซาเบธขบริมฝีปาก เจ้ามาจากไหน อีกด้านของทะเลอัญมณี แองเจเล่ไม่ได้ซ่อนอะไร ข้าใช้เวลามากกว่าสิบปีที่นั่นกับพ่อของข้า ข้าเป็นเด็กนิสัยเสีย อย่างน้อยวัยเด็กของเจ้าก็ดีกว่าข้า ลิซาเบธถอนหายใจ เธอไม่ได้ไร้อารมณ์อีกต่อไป ข้าต้องเรียนรู้ความรู้พื้นฐานและทุกประเภททุกประเภท ข้าต้องทำสมาธิ เรียน เรียนการเต้นและร้องเพลงทุกวัน ข้าไม่มีเวลาว่างเลย แม่ของข้าบอกว่าข้าเป็นเพียงความหวังเดียวของพวกเรา หลังจากที่พวกเขาตระหนักได้ว่าข้ามีพรสวรรค์ มีเพียงสิ่งเดียวที่เธอต้องการคือตำแหน่งสูงในตระกูล เสียงของเจ้า เพื่อนของเจ้าอยู่ที่ไหน แองเจเล่ส่ายหัว เขาเข้าใจได้ว่าชีวิตของเธอน่าผิดหวังแค่ไหน ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเธอดูเหมือนเครื่องกลไร้อารมณ์ เมื่อพบกันครั้งแรก ข้าไม่มีเพื่อน ข้าจะเป็นพ่อมดในอนาคต จึงไม่มีใครอยากเข้าใกล้ข้า แม้ว่าพวกเขาจะเข้าใกล้ข้า แม่ของข้าก็จะไม่ปล่อยให้ข้าพูดกับพวกเขา เด็กที่มีพรสวรรค์จะเรียนรู้ด้วยกัน แต่มีเพียงสิ่งเดียวที่เขาทำคือการเรียน เราไม่มีเวลาพูดคุยกัน ลิซาเบธดูเศร้าเล็กน้อย เจ้ารู้อะไรไหม มันเป็นครั้งแรกที่ข้าออกจากปราสาทของข้า เชื่อหรือไม่ ข้าอายุมากกว่าหนึ่งร้อยปี เธอมองไปที่ท้องฟ้า แองเจเล่ไม่แน่ใจว่าเธอกำลังคิดอะไร เขาไม่รู้วิธีที่จะทำให้เธอรู้สึกดีขึ้น เขาไม่สามารถจินตนาการได้ว่าการอยู่สถานที่เดียวเป็นเวลามากกว่าหนึ่งร้อยปีจะรู้สึกอย่างไร ลิซาเบธมองไปที่แองเจเล่ ข้าเป็นความหวังของแม่ข้า และข้ากลายเป็นสิ่งที่เธอต้องการให้ข้าเป็น ทุกสิ่งทุกอย่างที่ข้าทำถูกสอดส่องดูแลโดยสาวใช้และคนรับใช้ พวกเขาเฝ้าดูข้ากิน นอน และทำการบ้าน พวกเขาไม่ปล่อยให้ข้าหายใจ ตายแล้วเหรอ แม่ของข้าได้บันทึกชีวิตประจำวันของข้า และพวกเขาตรวจสอบสภาพร่างกายของข้าทุกๆสัปดาห์ พวกเขาต้องทำให้แน่ใจว่าข้าไม่ได้ป่วยทั้งร่างกายและจิตใจ เจ้าได้อะไรจากมัน แองเจเล่พูด แองเจเล่รู้สึกพูดไม่ออก อย่างน้อยข้าก็สุขภาพดี ลิซาเบธยิ้ม แองเจเล่ไม่เคยเห็นรอยยิ้มที่บริสุทธิ์และสวยงามแบบนี้มาก่อน เขายังเงียบ ลิซาเบธพูดต่อ ข้าเหนื่อย ฮ่าฮ่า รอยยิ้มของข้าแปลกไหม แม่ของข้าตำหนิข้าตอนที่กำลังยิ้ม เมื่อข้าเมื่อข้ามีความสุขกับสิ่งที่ข้าประสบความสำเร็จ ในอาชีพแม่มดของข้า และหลังจากนั้นข้าก็แทบจะไม่ได้ยิ้ม อย่างไรก็ตาม ตอนนี้เธอกำลังบอกให้ข้าหาเพื่อนด้วยเหตุผลบางอย่าง และนั่นคือเหตุผลหนึ่งที่ข้าออกจากปราสาท เธอมองไปรอบๆและส่ายหัว ทำไมเจ้าไม่พูดอะไร ข้าพูดมากเกินไปหรือ ข้าไม่รู้ว่าทำไมแต่ข้าอยากจะบอกเรื่องชีวิตของข้ากับเจ้า ไม่ต้องกังวล มันเป็นสิ่งที่ดีที่เจ้าจะพูด แองเจเล่ยิ้ม ข้าคิดว่าเจ้าไม่เคยยิ้มในครั้งแรกที่ข้าเห็นเจ้า บางครั้งมันก็เป็นสิ่งที่ดี ลิซาเบธพยักหน้าเล็กน้อย เจ้าพูดถูก เธอหยุดยิ้มและการแสดงออกของเธอก็หายไปอีกครั้ง อืม รับนี่ไป ทันใดนั้นเธอก็เอาอะไรบางอย่างออกมาจากถุงกระเป๋า และวางลงบนฝ่ามือของแองเจเล่ ข้าสันนิษฐานว่าตอนนี้เราเป็นเพื่อนกันแล้ว ใช่ไหม เธอถามด้วยเสียงกระซิบ แน่นอน เจ้าเป็นเพื่อนของข้า แองเจเล่หัวเราะเบาๆ ขอบคุณ ลิซาเบธพยักหน้าอีกครั้ง สายตาของเธอดูมีความสุข แองเจเล่เฝ้ามองเธอกลับไปที่ห้องโดยสารของเขา และเขาก็ตรวจสอบของที่เขาเพิ่งได้รับ มันเป็นแหวนเงินที่ไม่มีลวดลายใดๆ แต่เขารู้สึกได้ถึงคลื่นพลังงานที่รุนแรงถูกปลดปล่อยจากแหวน ของจริงหรือ ของคุณภาพสูงเช่นนี้ คลื่นพลังงานของมันส่งผลต่อข้าจริงๆ แองเจเล่ไม่ได้คาดหวังว่าลิซาเบธจะมอบของขวัญที่หายากให้เขาเป็นของขวัญ อุปกรณ์เวทระดับต่ำไม่ได้ปลดปลดปล่อยคลื่นพลังงาน และแม้ว่ามันจะปลดปล่อยออกมา มันก็ไม่ส่งผลต่อพ่อมด แหวนที่ลิซาเบธมอบให้เขา จะต้องหายากและมีผลพิเศษบางอย่าง มันดูเหมือนว่าลิซาเบธรู้ว่าจะตัดสิน จะจัดการกับคนแปลกหน้าและผู้ติดตามของเธออย่างไร เธอไม่รู้ว่าเพื่อนคืออะไร แต่เธอดูมีความสุขเมื่อแองเจเล่บอกว่าพวกเขาเป็นเพื่อนกัน ลิซาเบธอาจจะพยายามที่จะรักษามิตรภาพกับแองเจเล่โดยการมอบของขวัญให้เขาเป็นอุปกรณ์เวทหายากเช่นนี้ จบไปครับกับตอนที่หนึ่งร้อยแปดสิบเก้านะครับก็ โอ้นานเหมือนกันนะสิบเจ็ดนาทีกว่าก็มาสรุปกันหน่อยนะครับ ตอนแรกก็ตอนที่หนึ่งร้อยแปดสิบแปดเอ้ยโดยแปดสิบแปดนะครับ ก็ไม่มีอะไรแค่ออกจากเรือแค่คุยกันบนเรือนะครับ ก็ตอนที่แปดเก้าก็ อ่าอลิซาเบธอายุร้อยกว่าปีแล้วนะครับ ก็เป็นเพื่อนกับแองเจเล่แล้ว แล้วก็ให้อุปกรณ์เวทมาก็น่าจะแค่นั้นนะครับ ไม่รู้ว่าสองคนนี้จะมี อ่า ความสัมพันธ์อะไรต่อไปนะครับ ก็รอดูไปนะครับ รู้สึกว่าอลิซาเบธจะสวยด้วยนะครับ อายุร้อยอายุไม่เกี่ยวนะครับแองเจเล่ใส่ได้หมดนะครับ ก็ <laughs> ไม่ไม่มีอะไรครับ ไปรับชมรับชมอะไรเลย เดี๋ยวไปรับชมกันวันต่อไปนะครับ พรุ่งนี้เออ โอ้ยมึนหัว ก็ไปนะครับ เดี๋ยวขอไปธุระก่อนนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ